อันจักงานก็นี่ พื้นที่ประมาณครึ่งงานเนาะ พื้นที่ครึ่งงาน มันมาเบิ่งตัวอย่างนะครับ ผมเฮ็ดในครึ่งงาน ครึ่งงานนี่ได้หลายอย่างเนาะ ได้เป็นแสนเนาะ บ่ปลูกครึ่งงานได้หลายอย่างเนาะ ขายได้หลากหลายเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวนี้เราเฮ็ดอันครึ่งงานเนาะ พ่อใหญ่เนาะ แม่นบ่ มีบักพร้าวน้ำหอมเนาะ พ่อใหญ่เนาะ สวัสดีครับพ่อใหญ่ สวัสดีครับ อันปลูกกล้วยนำตัวนี้ข้างในเนาะ อ๋อ ทาข้าวบ่ โอ้ ล้อมไว้อย่างดีเลยนะ บ่ล้อมบ่ได้ บ่ได้ บ่ล้อมบ่ได้ ไก่เคียบ่ ประมาณครึ่งงานนี่แหละเนาะครับเนาะ บ่ล้อมบ่ได้ อันนี้ก็น้ำใส่น้ำห้วยบ่
นี่แหล้ว น้ำบ่อนี่แหล้ว
บ่จักท่อนี่ น้ำบ่ขาดหรอกเนาะ
บ่แห้งเลย
ครับ พ่อใหญ่สุธีเราเฮ็ดได้ดีแฮงครับ เราก็ขายแซมๆ ไปหลายอย่างเนาะ แม่นบ่ อันปลูกอีหยังแหน่ มีผักอีหยังแหน่นี่
เบิ่งเอาเลยนี่
โอ้ พ่อใหญ่เราเฮ็ดได้สุดยอดเลย
แล้วก็ปลูกต่อ
ฮะ
แล้วก็ปลูกสิลงต่อ
โอ้ มีผักกาดขาว ผักกาดหอม ผักบุ้ง แล้วก็มีต้นหอมครับ มีบักเขือพวง อย่างละน้อยเนาะ โอ้ พ่อใหญ่เฮ็ดได้ดีครับ เราเก็บออกนำ ต้นใดบ่สมบูรณ์เราเก็บออก ผักบุ้งครับ บักเขือพวงก็เป็นหน่วยดก เบิ่งติล่ะครับ เราปลูกอย่างละน้อยครับ อันถั่วฝักยาว ปลูกแซมๆ กันเนาะพ่อใหญ่ มะพร้าวน้ำหอมก็ดกขนาดเลยครับ อันนี้ก็หม่องเก็บเฟืองครับ เฟืองเก่า เฟืองเก่าเหลือหลายเนาะ พื้นที่ ที่หม่องนี้นี่เป็นที่เก่าแก่บ่ หรือเป็นที่ซื้อเอา
ที่ซื้อ
ซื้อใหม่ๆ นี่บ่
โอ้ ซื้อได้ ซื้อแล้วก็ออกโฉนดแล้ว
บ่ ซื้อหลายบ่ แพงบ่ แต่กี้
ซื้อ 30,000
แต่ซุมื้อนี้บ่ได้แล้วเนาะ โอ้ เดี๋ยวที่สูงเนาะ เป็นที่สูงอยู่แล้วเนาะ เฮ้ย ถมเอา
เอาถมตัว
แต่กี้มันต่ำบ่
ต่ำลุกมันสั่นไหว
อ๋อ บ่
ต่ำลุกคนนั้นเดียวดิน
แต่กี้เป็นโนนต่ำโนนสูงบ่ แต่กี้สมัยแต่ก่อน
บ่
บ่ ก็ต่ำจังซี่แหล้วเนาะ
ต่ำ
ผักกาดเขียว แม่นบ่
เอาดินลงแม่น
เบิ่งติล่ะครับ เราปลูกครับ โอ้ เราปลูกบักอื้อนำ โอ้ ปลูกฟักทอง โอ้ ปลูกบักบวบ บักแตงกวา เราปลูกแค่อันร่องเดียวเอง บักแตงกวาครับ เขาบ่ได้ปลูกหลายเนาะ ผักบุ้งเราก็ถอนเบิดแล้วเนี่ย แล้วถอนเบิดแล้วนี่ก็สิปลูกใหม่อีกเนาะ แม่นบ่
สิไปลงสวนพุ่นได้บัดนี้
บ่ สวนพุ่นคือเนาะ เคยไปเบิ่งเนาะ เคยไปถ่ายเนาะ
นั่นแหละ
สวนนั้นงามคักอีหลีครับ โอ้
ป่ากระเจียวเนี่ย
บักถั่วนี่ โอ้ ได้ค้างเก็บไม้คอลอแคแลเนาะ ไม้เก่าๆ ไม้กฐินณรงค์เนาะ ไม้ยูคาก็ใส่ได้ โอ้ ปูเพื่องอย่างดีแล้วเนาะบ่ปูบ่ได้เนาะปูให้มันซุ่มแต่ว่าฝนมาตกแบบนี้ก็โอ้นี่
คือว่ามันเป็นมันได้สูง
ครับเรามีรายได้ตลอดเลยครับนี่เงินเข้าตลอดเลยเบิ่งแต่ละบักบัวบ่ บักบัวเราก็ขายได้บักบัวก็เป็นดอกเป็นยอดตลอดเลยเห็นบ่ เบิ่งบ่ให้ว่างเลย พื้นที่ของเรานี่ใช้ได้คุ้มค่าแฮงขนาดเลยคุ้มค่ากว่าไอ้คนมีที่เป็นร้อยไร่10ไร่เนาะ คนมีที่เป็น10ไร่บ่มีหยังเนาะ อันที่เป็นงานเนาะมีหยังมีแต่หญ้าเนาะมีแต่ป่าเนาะ อันนี้ปลูกแบบคุ้มค่าเนาะ คุ้มค่าแฮงบ่ให้ว่างเลยบ่ให้พื้นที่ว่างเลย เต็มเบิดเลย ของเรางามก็ญ้อนน้ำบ่อครับน้ำบ่อนี่มันงามดีครับน้ำร่องน้ำในบ่อบ่คือน้ำบาดาลน้ำอิหยังสิ สู้น้ำบ่อเราบ่ได้เนาะ น้ำบ่อน้ำดินเราชั้นใต้ดินเนาะ บ่ต้องลึกให้น้ำบาดาลมันต่ำให้โหด เออครับบักถั่วเรา แล้วก็หด แล้วก็ตักเอาตัวนี้ เอาเสือกย้อนเอาแล้วก็ตักเอาคุย้อนไปแล้วก็ตักเอา นี่บัวเราเครื่องมือเราอุปกรณ์นี่ฝุ่นนี่ ฝุ่นเราเนาะ ปลูกสามแถวนี่ก็บ่ทนกินแล้ว พ่อใหญ่นี่ก็บ่ได้ไปแล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะ ไปขายตลาดเนาะตลาดเขียวเนาะ
ออกตลาดเขียวแล้ว
โอ้ก็ขายกันบ่
ให้เป็ดมาขาย
บ่อ๋อบ่เออ
พอเป็นคนปลูกลูกเป็นคนปลูกพ่อเป็นคนเตะลูกเป็นคนไถ
เบิ่ง อ๋อบ่ได้ไปแล้วเนาะ อันปลด เกษียณแล้วเนาะเซาไปแล้วเนาะ
เอาไปแล้ว
บ่อันปลูกอย่างเดียวเนาะ
ปลูกอย่างเดียว
บักนาวกระดก ยายนี่ขยันเนาะยายนั่นยายมากนี่ยายนี่ขยันเนาะ บักบวบนี่ปลูกน้อยๆก็ได้กินเนาะ ได้ขายนำอีกต่างหาก
ตลอด
ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับเด้อครับเด้อครับ
ครับ
ผ่านมาเห็นเฮ็ดได้ดีแฮงขนาดเลยเฮ็ดได้ดีแฮงเนาะยายเด้อครับยายเฮ็ดได้ดีเฮ็ดได้ดีแฮงเนาะล้อมลงทุนอีกเนาะนี่
เออ
ลงทุนล้อมอย่างคักเลยบ่เฮ็ดบ่ได้เนาะบ่ลงทุนบ่ได้เนาะ
ลงทุนบ่ได้
เบิ่งพื้นที่ส่ำนี้แต่ว่าปลูกได้หลายอย่างเนาะหลากหลายเนาะ ใช้ประโยชน์ได้คุ้มเนาะโอ้นี่
บักพริกน้อยหนึ่ง
ป่ากล้วยของเขานี่งามเขาเนาะกล้วยของทิศนั่นไหม
เกิด
เบิ่งป่ากล้วยถ้าพุ่นแม่งามคักเนาะโอ้พุ่นไหม
เอ้ยของยายปลูกหลัง
โอ้
ขึ้นแล้วนี่งามละ
บ่โอ้บ่เขาได้กล้วยมาแต่ไสคักแท้พุ่นถ้าพุ่นไหม
โอ้ยมันหา เอาน้ำเกษตรดำมา
โอ้เขามีของหลายบ่
อืมเกษตรดำ
บักเขือพวงแต่สามพุ่มนี่ก็บ่ทนกินแล้วบักเขือแข็งนี่
เออ
บ่ทนขายเหลือขายอีกเนาะ บักม่วง
บวบ
บักม่วงก็งามบักม่วง
บักม่วงใหญ่เลยนะ
บักอ๋อบักม่วงใหญ่
อืม
บักบวบก็จอหน่วยล่ะ
โอ้ยบักบวบกินหลายรอบแล้ว
กินตลอด
ปลูกก็ปลูกสลับกันพุ่นเนาะบักบวบกับบักหยังอีกนั่น หรือบักบวบอย่างเดียว
บวบอย่างเดียว
บ่ได้ปลูกบักแฟงบักฟักบ่
โอ้เดี๋ยวสิปลูกอยู่
แม่บอกว่าจะเอาไปปลูก
แต่ว่าอันหม้องหันคือสิถมบ่คือบ่ถมให้เต็มเลยคือกระเทินคือถมเต็มก็เบิดเงินหลาย
อยู่บ่ไหน
งานใหญ่ๆนั่นน่ะหม้องเฮือนสร้างสิ้นแหม
เขาเฮ็ดนาก็ได้กินมื้อละหลายได้ซ้ำเจ้าของเขามาอยู่
โอ้ยตัวนั้นมัน
บ่คือบ่ถมเอาของผู้ใดนั่น
ไปเรื่อยๆ
ของนายไก่ เออ 3 ไร่
ของน้องชายตะเบ็ดนะ
ของพี่ชาย
ของลูกยายว่ะ
อ๋อ เป็นพี่ชายบ่นั่น
อืม เป็น
ยายไก่ อ๋อ บ่ อ๋อ เป็นพี่ชายนั่นน่ะ
ลูกชายยายจอยนั่นแหละ เบิ่งผักบุ้ง
ผักบุ้งก็งามคักเนาะ ผักบุ้งนี่ โอ้ อันนี้หว่านผักบุ้งบ่นี่ เบี้ยนี่
นี่ก็มาเบี้ย
โอ้ ที่สูงๆ เลยเนาะ
ปลูกอย่างละนิดอย่างละน้อยไป
เบิ่งที่ละเนาะ ทางพี้เขาก็ปลูกเลี้ยงหมู บ่เลี้ยงหมูนำเขาเนาะ คือบ่เลี้ยงหมูเนี่ย
มันบ่มีบ่อนเลี้ยง
บักพร้าวนี่ก็เอาไปขายนะบ่นี่
ขายเรื่อยแล้วเนาะ เขาออกตลาด
โอ้ ต้นเดียวเนาะ บ่ปลูก ทำไมปลูกอ้อมนี่คือสิคักเนี่ยจังนี่เนาะ นี่แหม
พูดอยู่สวนพุ่นนี่ สวน
บ่ ดกคือกันบ่นั่น
โอ้ย
ขาย
โกโก้อยู่หั่นแหละ
มันบ่
เกือบ 30 ต้นเนาะ
บ่ ทำไมปลูกอ้อมหม่องนี้มันก็คักนี่เนาะ เนาะ
สองแล้ว
โอ้ ครับผมครับ สุดยอดอีหลีเนาะ